สวัสดีครับ วันนี้ผม มาในหัวข้อคือผมอยากได้อันนี้นะครับ เรียกว่า สายแลนนะครับในภาษาบ้านแต่ว่าในภาษาทางการก็เป็น เรียกว่าอะไรนะนี่ Digital Cat6 Cable นะครับ ก็สายแลนเป็นจริงๆมันก็คือสายแลนครับสำหรับส่งต่อข้อมูลทาง Digital นะครับ ในที่นี้นะครับสำหรับผมจะเอาไปใช้ กับ Mixer Digital นะครับ ที่ต่อแยกหัวกับ stage box นะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยอันที่ปกติที่เพื่อนๆผมก็ใช้กันอันนี้นะครับ เป็นของสำเร็จนะครับ ซึ่ง ดีครับ ดีเลย แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำเองครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์มาแล้ว นี่ผมไปซื้อมาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละยี่ห้อนะ นี่ครับ สาย Cat6 นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาเป็นกล่องแบบ100 เมตร นะครับ แล้วก็มีหัว นี้เป็นหัวRJ45 นะครับ Cat6 เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือปกติสายแลนมันจะ เป็นหัวอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าการใช้งานของผมมันถอดเข้าถอดออกบ่อยหัวมันจะพังง่าย ก็เลยต้องใช้หัวแบบนี้นี่แบบ นี้เนี่ยมันมีเคส เป็นเคสล็อกแจ็คหุ้มอีกทีนะครับ หน้าตา ตอน อยู่ในซองมันก็จะประมาณนี้ นะครับเป็นเคสหุ้มคล้ายๆหัว XLR เลย ที่เสียบ เรียกว่าหัว Ethercon นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อของนิวติกมา เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผม จะประกอบมันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ อันดับแรกผมจะแกะสายแลนก่อน อันนี้เป็น600 เมตรนะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยยี่ห้อลิงก์ไม่ทันแล้วไม่ได้ขายของนะ แต่ว่า พอดีผมไปเจอมาในร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ราคาแยกขายเนี่ย ต่อเมตรมันก็อยู่หลักไม่กี่สิบบาทครับ แต่ว่าพอดีผมจะซื้อค่อนข้าง เยอะนะครับ ผมจะสั่งสัก20 เมตรอะไรประมาณนี้ บวกลบคูณหารราคาแล้วบวกตังค์อีกนิดนึงได้ทั้งขดเลยผมเลยซื้อมายกขดเลยครับ เอ๊ะมันแกะยากจัง จะเป็นยังไงแกะออกมานี่เป็นฝาด้านบน หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับ ไส้ในครับ ไส้ในก็จะมีสายทองแดงอยู่มีแกนด้วยนะ มีสายทองแดง ยังไง ออกได้ ยังไงไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน อย่างนี้ เดี๋ยวผมดึงจากตรงกลางแล้วกัน ง่ายดีครับดึงไส้ในตรงกลางนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดแบ่งไว้นะครับผมไม่ได้ใช้100 เมตรอยู่แล้วผมอยากได้สั้นๆเดี๋ยวตัดแบ่งครับผมตัดสายมาแล้ว ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการที่กำลังจะประกอบสายนะครับ สาย Cat6 นะครับอุปกรณ์ที่มีนะครับหลักๆนะครับอันนี้คือสาย นะ Cat6 สายในก็จะมี8แกนนะครับก็อันนี้นี่เป็น connector RJ45 แบบ Cat6 นะครับ แล้วก็ปกติจะมีแค่หัวเนี่ยแต่ว่าพอดี ผมใส่ อันนี้เรียกว่าเคสครอบหัวแลนครับ ชื่อทางการไม่แน่ใจว่าเรียกอย่างนั้นกันแต่ว่าผมเรียกตัวครอบหัวแลนนะครับเมื่อประกอบเสร็จมันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับอันนี้คือสายแลนที่ใส่ ตัวหุ้มนะครับ ข้างในก็จะเป็นนี่ครับหัว RJ4 เพิ่มความทนทานให้มันนะครับเวลาใช้งานอุปกรณ์อื่นๆก็อันนี้ สำคัญหน่อย อันนี้เป็นครีมสำหรับย้ำหัวแลนนะครับเพื่อให้มันแน่น หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์คอมทั่วไปครับราคาไม่แพง นะอันนี้ครีมตัดสายไฟ แล้วก็กรรไกรอันนี้แล้วแต่นะนี่ครับ อันดับแรกเราก็ปอกสายแลนนะครับตัดฉนวนมันออกนะครับมันก็จะได้ สายแบบนี้นะครับ เริ่มกระบวนการนะ การเข้าสายแลนนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ตัดทิ้งนะครับของไม่จำเป็น จะได้8เส้นแบบนี้ครับ ทีนี้ หลังจากที่ได้แบบนี้นะครับพยายามดัดสายให้มันที่มันขดๆเนี่ยให้ตรง ว่าเวลาเข้าสายมันจะเข้าง่าย สายแลนที่ผมซื้อมาวันนี้ครับมันเป็น สายแลนประเภท outdoor นะข้อดีของมันคือมันจะทนแดดทนฝนนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันแข็งมากเลยแล้วก็เส้นค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่า ทีนี้ครับเวลาเข้าสายนะครับมันจะมีรหัสโค้ดสีของสายแลนอยู่ไป search ได้นะครับใน Google ในอะไรฟ้า ขาวฟ้า เขียวขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็เรียงให้มันเป็นแพรแบบนี้เป็น จะได้ประมาณนี้แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมขอตัดปลายทิ้งมันนิดนึงครับเพราะว่าปลายมันขดนิดนึงครับเวลาตัดก็ตัดให้มันเท่ากันในแนวแบบ แนวนี้ มันจะ เข้าไงตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะครับแล้วก็ หัว RJ45 นะครับแบบ Cat6 มันจะมี อันเล็กนะครับกับอันใหญ่นะครับเราใส่อันเล็กเข้าไปก่อน ใส่เลย นี่ครับ เช็คสีดีๆนะครับ ตรงนั้น ครับ ก็ได้เสร็จปุ๊บตัดทิ้งเลยปื๊ด นะครับมันจะเท่ากันแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนี่ครับใส่มันเข้าไป ไออันนี้นะครับกิฟนี่ครับกิฟทางนี้คืออยู่ข้างบน ขออภัยกิฟอยู่ข้างล่าง <laughs> ข้างบนต้องมองจากฝั่งนี้ฝั่งที่มีทองแดงนะครับ พอยัดเข้าไปสุดนะครับ ทีนี้ถ้าผมย้ำเลยเนี่ยผมพลาดนะผมต้องใส่ไอ้นี่ไปก่อน <laughs> ขออภัยครับอันนี้คือตัวครอบหัวแลนนะ ถ้าใคร เคยใส่พลาดแสดงว่าเราคือเพื่อนกันเพราะว่าสายแลนเนี่ยถ้ามันย้ำแล้วเนี่ยมันจะ เอาออกไม่ได้แหละ ใส่ให้แน่นครับพอใส่แน่นเสร็จปุ๊บนะครับครีม พระเอกของเรานะครับสุดท้ายนะครับนำใส่เข้าไปเลยปึ๊บ ใส่ให้สุดนะครับแน่นแล้วก็บีบเข้าไป บีบเสร็จปุ๊บนี่เป็นอันใช้ได้แล้ว นะครับแน่นแล้วดึงไม่ออกคราวนี้ ถ้าพลาดนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ ปอกเข้าไปก่อนครับอันนี้คือพัง <laughs> แต่ว่าอันนี้คือใส่เข้าไปแล้วใช้ได้นะ ต่อไปเราก็ใส่เคสนะ จัดการหุ้มเคส แล้วก็อันนี้นะครับที่ผมบอกว่าลืมใส่ตอนแรกครับถ้าไม่ใส่ตอนแรกนะครับมันจะ <laughs> ใส่ตอนหลังไม่ได้นะครับประโยชน์ของมันคือนี่ไว้ล็อก นี่ครับแต่แน่นเรียบร้อย สวยงาม เสร็จสิ้นกระบวนการเข้าหัว RJ45 นะครับแบบ Ethercon นะครับ ขอบคุณครับ